สวัสดีครับ กระผมนายตรีเพชรพรหมยาบล รหัสนักศึกษา หนึ่งหนึ่งห้าหกสามศูนย์สี่หกสองศูนย์หนึ่งเจ็ดขีดหนึ่ง นักศึกษาภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องของการโจมตีระบบผ่าน Adobe Flash Player ครับ ก่อนอื่นเราก็มาทำความรู้จักกับ Adobe Flash Player กันก่อนนะครับ Adobe Flash เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการเขียนสื่อมัลติมีเดีย ที่เอาไว้ใช้สร้างเนื้อหาเกี่ยวกับ Flash ซึ่งตัว Flash Player ถูกพัฒนาและเผยแพร่โดย Adobe System ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ทำให้เว็บเบราว์เซอร์สามารถแสดงตัวของมันได้ ซึ่งมีความสามารถในการรองรับภาพแบบเวกเตอร์ และภาพแบบแรสเตอร์ และมีภาษาสคริปต์ที่เอาไว้ใช้เขียนโดยเฉพาะ เรียกว่า Action Script และยังสามารถเล่นเสียงและวิดีโอแบบสเตอริโอได้ครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการโจมตีระบบนะครับ ก็จากแพทช์ล่าสุดของ Adobe Flash คือ ซี วี อี ขีดสองศูนย์หนึ่งห้าขีดสามศูนย์สี่สาม slash เอ พี เอส บี หนึ่งห้าขีดศูนย์หก ได้พบว่ากลุ่ม เอ พี ที สองแปด ซึ่งเป็นกลุ่มแฮกเกอร์ชื่อดังของประเทศรัสเซีย ได้มีการนำช่องโหว่นี้มาโจมตีควบคู่กับช่องโหว่ ซี วี อี สองศูนย์หนึ่งห้าขีดหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง บน Microsoft Windows ซึ่งยังไม่มีแพทช์นะครับ การโจมตีในลักษณะนี้ก็จะเป็นการโจมตีที่เรียกแบบเรียกว่าแบบ Zero Day Attack สำหรับการโจมตีชนิดนี้นะครับ จะเริ่มต้นโดย เอช ที เอ็ม แอล หรือ JavaScript ที่ฝังแฟลชและโค้ดมัลแวร์ ที่เจาะช่องโหว่ ซี วี อี สองศูนย์หนึ่งห้าขีดสามศูนย์สี่สาม เอาไว้ข้างใน โดยมันจะรัน shellcode และยกระดับสิทธิ์ของตัวเองผ่านช่องโหว่ ซี วี อี สองศูนย์หนึ่งห้าขีดหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง และขโมยใช้งาน System Token โดยการแอบ Copy System App Process Structure เอามาใส่ตัวเอง ทำให้ malware สามารถรันด้วยสิทธิ System ก็เป็นไปในลักษณะคล้ายๆกับการที่เอาตัวเองเข้ามาแอบอ้างว่าเป็น User ทำให้สามารถใช้งานได้ในระดับเดียวกับ User นะครับ ก็ระบบที่ได้รับผลกระทบ ก็จะเป็นระบบที่มีการติดตั้ง Adobe Flash Player ตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์สองจุดห้าห้า ไล่ลงไปครับ ทั้งในระบบปฏิบัติการ Windows และ Mac โอ เอส สรุปก็เป็นการโจมตีผ่านช่องโหว่นะครับ ซี วี อี สองศูนย์หนึ่งห้าขีดหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง ที่ยังไม่มี patch โดยการส่งผ่านช่องโหว่ Adobe Flash ซี วี อี สองศูนย์หนึ่งห้าขีดสามศูนย์สี่สาม ทำให้รันโค้ดใดๆก็ได้ ในฝั่ง User Mode โดยใช้สิทธิระดับ System ก็อย่างที่พูดมาแล้วครับ มันเข้ามาแอบอ้างว่าตัวเองเป็น User ทำให้สามารถใช้งานได้ในระดับเดียวกับ User เลย ส่วนวิธีการป้องกัน ก็ จะกล่าวแบบง่ายๆ แล้วก็เป็นวิธีการป้องกันด้วยตนเองนะครับสำหรับผู้ที่ใช้ Internet Explorer สามารถปิดการใช้งาน Adobe Flash Player โดยการเข้าไปที่เมนู Tools แล้วก็เข้าไปคลิกตรง Manage Add-ons แล้วก็คลิกที่ Shockwave Flash Object ในส่วนของ Adobe System Incorporated แล้วก็ให้คลิกที่ Disable ถือว่าเป็นการตัดการเชื่อมต่อ Adobe Flash Player ครับ ในส่วนของ Google Chrome ก็เช่นเดียวกันครับ คล้ายๆกัน ทำได้ จากการ ปิด Adobe Flash Player ซะ ก็ให้เข้าไปที่ ช่อง Address Bar พิมพ์ข้อความ About Plugin คลิกที่รายชื่อ Plugin Shockwave Flash แล้วก็คลิกที่ Disable ถือว่าเป็นการปิด เป็นการยกเลิกการเชื่อมต่อ Adobe Flash Player ส่วนผู้ที่ใช้ Mozilla Firefox ปิด Adobe Flash Player ได้ด้วยการเข้าไปที่เมนู Tools คลิกเลือกที่ Add-ons คลิกที่แท็บ Plugin คลิกที่ Plugin Shockwave Flash คลิกที่ปุ่ม Disable ก็ถือว่าเป็นการตัดการเชื่อมต่อ ของ Adobe Flash Player ครับ แล้วก็อีกวิธีก็ที่ทำได้ง่ายๆ ก็คือการอัปเดต Flash Player เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ได้มีการแก้ไขในส่วนนี้มาแล้ว ให้ทำการอัปเดต patch ที่ใหม่กว่า patch ข้างต้นครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ควรทราบ ก็คือ ขั้นตอนแรกสุดของการแฮ็ก โดยที่ แฮกเกอร์เนี่ย จะทำการ หลอกล่อให้เราเข้าเว็บไซต์เปิดไฟล์ หรือว่ารันโปรแกรม ที่มีไวรัสแฝงอยู่ ดังนั้นหากเราทำการเปิดเว็บไซต์ แต่กลับถูก redirect ไปอีกเว็บไซต์หนึ่ง ก็น่าจะทราบได้แล้วนะครับว่านั่นเป็นการ บังคับให้เราไปอีกเว็บไซต์หนึ่ง ซึ่งไม่ทราบด้วยว่าเหตุผลอะไร แต่อย่างน้อยๆก็เรารู้สึกได้เลยว่ามันไม่ปลอดภัย ก็ให้ปิดเว็บไซต์นั้นซะ ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือ อย่าเปิดหรือรันโปรแกรม ที่ได้มาจากที่ที่ไม่น่าเชื่อถือ ไม่ว่าจะเป็นจากอีเมล หรือว่าแหล่งดาวน์โหลดต่างๆ ซึ่งเราไม่รู้จัก หรือ ได้มาจาก เว็บไซต์ที่เราถูก redirect ไป เป็นไปได้ก็ควรที่จะลบทิ้งซะ ยังไงก็ฝากให้ระวังตัวกันด้วยนะครับ ในเรื่องของการ redirect ยังไงผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ